สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่เก้า ตุลาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็ถึงเที่ยงครับถึงเที่ยงบ่ายๆคลิปนี้จะมาแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องก็เป็นแนวทางครับเนาะ วันนี้เป็นของ เซียนใจดีนะครับก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับเป็นแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะก็เป็นแนวทาง งวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกแปดนะครับ ก็ส่วนคอฮานอยก็ลงให้แล้วนะครับเนาะสำหรับใครที่เป็นคอฮานอย ช่วงเช้าๆเนาะเก้าโมงสิบโมงลงให้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะด้านซ้ายมือด้านล่าง ที่เป็นรูปบ่าวสารคามครับเนาะ ก็กดตรงรูปบ่าวสารคามเลยก็ไปค้นดูครับได้เลยครับถ้าใครยังไม่เห็นครับเนาะ แนะนำให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้เนาะจะเด้งเตือนเด้งขึ้นที่โทรศัพท์เราครับเนาะเด้งบนหัวโทรศัพท์เราตรงกล่องข้อความครับเนาะก็ไปกดดูได้เลยครับเนาะถ้ากดติดตามไว้ ถ้าสนใจครับเนาะไม่สนใจก็ข้ามไปนะครับก็จะเพื่อ จะเพื่อความบันเทิงไป แนะนำสำหรับคนที่สนใจนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วเนาะเหมือนเดิมไม่อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพา น้องนนท์มาเที่ยวครับเนาะมาทำธุระ แล้วก็แวะเที่ยวที่หนองประจักษ์นะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะที่หนองประจักษ์ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคย ส่วนใหญ่ครับเนาะสวนสาธารณะทุกที่ส่วนใหญ่จะมีปลานะครับเนาะหนองน้ำจะมีปลาเยอะนะครับเนาะทุกที่นะเนาะ ไปกินนกน้ำมั่งอะไรมั่งเนาะ ปลาเยอะ เขตปลอดภัยเขาเนาะพื้นที่ปลอดภัยเขา ถือว่ามาเที่ยวนะเนาะได้แนวทางไปด้วยในตัวนะครับเนาะเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆค่อยมองหน้ากันนะครับ เน้นที่แนวทางดีฝ่า <coughs> ดูธรรมชาติเจริญหูเจริญตานะครับเนาะต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารไป อีกอย่างบางคนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเนาะทำงานก็ วันหยุดก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนขี้เกียจขับรถขับเรือ รถติดเหนื่อยครับเนาะก็ ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันนะครับเนาะ <coughs> อยู่ด้วยกันไปนะครับเนาะ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับเนาะ <coughs> มันจะมีเสลดครับเนาะฝนตกบ่อยๆแล้ว มันจะมีเสลดติดคอนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วก่อนนะครับเนาะของเซียนใจดี งวดที่แล้วเซียนใจดีให้มานะครับเนาะ บนล่างนะครับบนล่าง เด่นศูนย์รองเจ็ดนะครับเด่นศูนย์รองเจ็ด จับคู่ให้นะครับเนาะก็ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดคู่นะงวดที่แล้วจับให้ ก็เสียดายนะครับเนาะ เข้าเลขวิ่งครับเนาะเข้าตัวรองเข้าเข้าเจ็ดนะครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะเสียดายมาก งวดที่แล้วเสียดายจริงครับเนาะ เจ็ดมาทั้งบนและล่างครับเนาะ เสียดายพี่เขาไปเบิ้ลถ้าไปเบิ้ลไม่น่ารอดครับเนาะ จับคู่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเนาะ แกนเน้นที่เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ รัฐบาลไทยเขาออกสองตัวล่างเจ็ดเจ็ด สามตัวบนก็เจ็ดแปดนะครับเนาะเจ็ดแปด งวดนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะสำหรับขอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก็เลข จับคู่ไม่เข้านะครับเนาะแต่ว่าเลขเด่นก็ยังทำงานครับเนาะ ทำงานไม่ได้หลุดขาดสักทีเดียวนะครับเนาะ ก็เอาเลขเด่นเลขวิ่งเป็นตัวหลักได้นะครับเนาะ เป็นตัวหลักได้ ใครมีดีๆเด็ดก็มาประกบได้เลยนะครับเนาะประกบได้เลย ของเซียนใจดีครับเนาะงวดที่แล้วเลขเด่นวิ่งเข้าแทบทุกคนครับเนาะเข้าทุกคนเลย เข้าหลายคนครับเนาะเข้าหลายคน แทบทุกคนก็ว่าได้ครับเนาะเข้าทุกคนก็ว่าได้ จับคู่ไม่เข้าครับเนาะจับคู่ไม่เข้า วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้นะครับเนาะสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามให้จบนะครับเนาะพยายามฟังให้จบ ถ้าใครไม่ ใจร้อนนะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะสิบหกตุลาคมปีหกแปด บนล่างนะครับ เด่นหกรองเก้านะครับเนาะ เด่นหกรองเก้า จับคู่ให้ครับเนาะถ้าหกมาก็หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ ถ้าเก้ามาก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ทวนครั้งนะครับ บนล่างนะครับเด่นหกรองเก้าจับคู่หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะครับแปดคู่ <coughs> แปดคู่นี้ครับเราให้เน้นไปที่หกหนึ่ง หกสาม เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ หลักหกก็หกหนึ่งกับหกสามเนาะขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะตัวเน้น หลักเก้าก็เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับเนาะ เป็นตัวนี้ครับเนาะ จุดตัวเปล่าสามชอบนะเนาะชอบเพราะว่าแกเน้น หลักหกครับเนาะ ชอบมากหกหนึ่ง หกสามนะครับเนาะชอบเหลือเกิน ที่ชอบเพราะว่าตรงกับของตัวเองครับเนาะที่ว่าชอบ ตรงกับของตัวเอง สร้างความมั่นใจให้ตัวเองครับเนาะที่จริงบ่าวสามซื้อหมดแล้วนะครับเนาะแนวทางบ่าวสารคาม ซื้อเรียบร้อยครับเนาะ รอลุ้นอย่างเดียวครับเนาะบ่าวสารคาม คัดได้เสร็จ ซื้อเลยครับเนาะลงแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องเรียบทางช่องเสร็จบ่าวสามซื้อเลยครับเนาะ ไม่รอวันสุดท้ายครับเนาะบ่าวสารคาม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนใจดีครั้งหนึ่งครับเนาะแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง แนวทางดีๆแม่นๆครับเนาะ ขอรัฐบาลไทยครับเนาะ งวดที่แล้วใครผิดหวังกันก็งวดนี้ก็ให้ได้คืนนะครับเนาะได้คืน งวดนี้ตุลางวดที่สองครับเนาะงวดตุลา เลยแค่สองเดือนครับเนาะสิ้นปีแล้ว เร็วมากครับเนาะเร็วมากเลย ปีนี้ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินก็งวดนี้ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ <coughs> บางคนตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับเนาะบางคน ไม่ถูกหวยตั้งแต่ปีหกเจ็ดข้ามมาปีหกแปดครับเนาะ ยังไม่มีโชคยังไม่มีดวงครับเนาะ วันนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้เนาะมีตังเที่ยวปีใหม่ครับเนาะ ปีใหม่เที่ยวปีใหม่กันนะครับเนาะ ซื้อจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะเอาใจช่วยทุกคนนะครับเนาะเอาใจช่วยทุกคน บางคนก็รัฐบาลไทยอย่างเดียวนะครับเนาะ อันอื่นไม่ยุ่งเลยครับเนาะรัฐบาลไทยล้วนๆเลย ไม่ถูกก็ ลุยรัฐบาลไทยอย่างเดียว แต่บางคนก็ไม่เอารัฐบาลไทยครับเนาะเพราะว่าซื้อยากครับเนาะบางคนก็ฮานอยและลาวนะครับเนาะบางคน ก็เอาที่สะดวกครับเนาะเอาที่สะดวกส่วนบ่าวสลามได้หมดครับเนาะได้หมดเลย คนชอบลงทุนคนชอบเสี่ยงโชคครับเนาะ คนชอบลุ้นพูดง่ายๆคนชอบลุ้น ก็ถูกผิดค้าเข้ากันไปเนาะแต่ภาพรวมก็กำไรครับเนาะภาพรวม ภาพรวมก็กำไรไม่ได้ขาดทุนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะใครงบน้อยก็ซื้อเฉพาะตัวเน้นแกก็ได้นะครับเนาะของเซียนใจดีครับเนาะหกหนึ่งหกสามเก้าหนึ่งเก้าสามนะครับเนาะซื้อสาม เฉพาะคู่เน้นนี้ก็ได้ หรือไม่ก็เลขเด่นของแกครับเนาะหกกับเก้าไปหาตัวประกบเอาก็ได้ครับเนาะก็มั่นใจว่า เอฟ ซี ดูหลายเซียนหลายอาจารย์ครับเนาะมาประกบเป็นแนวทางตัดสินใจครับเนาะได้เปรียบนะครับเนาะ เอฟ ซี ดู มี หลายอาจารย์หลายเซียนให้ดูให้เปรียบเทียบครับเนาะได้เปรียบมาก บ่าวสามไม่ค่อยได้มีเวลาได้ดูเนาะทำงานลำพังของตัวเองก็ไม่พอนะครับเนาะกลางคืนก็นั่งคำนวณหวยอย่างเดียว อ่ะฝากไว้คลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ